กราบสวัสดีศิษยานุศิษย์หลวงพ่อรวยทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องบารมี ปาสาทิโก ก็จะพามาชมมาแกะกล่องกฐินพระราชทาน วัดตะโกปี 2564 นะครับ โดยมีการเปิดจองแบบออนไลน์ในวันที่ 30 กันยายนที่ผ่านมานะครับผม วันนี้ของก็มาถึงแล้ว เดี๋ยวจะเปิดให้ชมไปพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแกะกล่องสักครู่นะครับผม ในกล่องนี้ก็จะเป็นชุดเหรียญและผ้ายันนะครับ จะมีเหรียญกระไหลทองลงยาสีแดง1เหรียญ เหรียญกระไหลทองลงยาสีน้ำเงิน1เหรียญ และก็จะเป็นชุดผ้ายันนะครับผม รูปแบบเหรียญก็จะห่อมาแบบนี้เลยนะครับ ส่วนในชุดผ้ายันนะครับ ก็จะมีผ้ายันสีแดง1ผืน เป็นผ้ายันขนาดใหญ่นะครับ ขนาด 40x60 นะครับผม รูปแบบของผ้ายันก็จะมีความสวยงามมากๆเลยนะครับ ผืนที่2ก็จะเป็นผ้ายันสีฟ้านะครับผม ส่วนผ้ายันผืนสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นผ้ายันสีน้ำเงินนะครับ ผ้ายันรุ่นนี้นะครับ เนื้อผ้าทำมาจากผ้ากำมะหยี่นะครับผม ในส่วนของรูปแบบของเหรียญนะครับ เหรียญที่ท่านได้รับชมอยู่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญกระไหลทองลงยาสีน้ำเงินนะครับ รูปแบบเหรียญก็จะเหมือนกับเหรียญรวยยั่งยืนนะครับ คือเหรียญแอปเปิลวัตโกนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญเนื้อกระไหลทองลงยาสีแดงยอดนิยมนะครับ รูปแบบเหรียญก็จะมีความสวยงาม ลงยาแดงขอบน้ำเงินนะครับผม ในหนึ่งชุดก็จะมี2เหรียญผ้ายัน3ผืนนะครับผม วันนี้ช่องบารมีปาสาทิโก ก็จะพามาชมชุดเหรียญกฐินพระราชทานปี 2564 เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องบารมีปาสาทิโกด้วยนะครับ ทางช่องบารมีปาสาทิโกขอขอบพระคุณครับผม
ภวันตุเม